เรางัดมาจากฝั่งนู้นเนาะปุ๊บมามันก็จะมาลงล็อกแบบนี้ครับ นี่ครับ เหล็กที่เราตัดออกเป็นสามเหลี่ยมนะครับเราก็มายัดเข้าตรงนี้นะครับนี่ตรง รอยต่อนี่ครับที่เราตัดให้มันเป็นมุมโค้งนะครับ เอามายัดเข้านะครับตีใส่กับ แท่งเหล็กยาวๆแล้วก็ยัดเข้าเลยนะครับ เชื่อมตรงนี้จุดพวกนี้นะครับ เราจะเชื่อมนะครับมันจะออกมาประมาณขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะได้ตัวเหล็กงอๆประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็รอยต่อก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะต่อออกมาอีกนะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่รูปที่เราดัดได้นะครับ นี่ครับเป็นรอยต่อตรงที่เราพับเหล็กเข้าไป เราก็จะใส่ตรงนี้เข้ามานะครับเชื่อมตรงนี้แล้วก็จะมาเชื่อมตรงนี้จุดพวกนี้นะครับ เราจะเชื่อมนะครับมันจะออกมาประมาณขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะได้ตัวเหล็กงอๆประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็รอยต่อก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะต่อออกมาอีกนะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่รูปที่เราดัดได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเหล็กนะครับ งัดยางนะครับรถยนต์นะครับแบบนี้นะครับ รถยาง ใหญ่นะครับ กระบะธรรมดานะครับ นี่ครับ ผมจะมาทำงัด คือตรงนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยว จริงๆมันเป็นเหล็กตรงนะครับ ผมก็จะมาทำ แล้วก็ผมจะเอาเหล็กพวกนี้นะครับ เสียบเข้าไปเหมือนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะเคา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 ะเข้าไปนะครับ ได้ตามที่รูปเราต้องการนะครับแล้วก็เวลาเราเดี๋ยวตรงปลายนะครับเราจะมาทำอย่างนี้นะ ตรงปลายนะครับ เราก็จะงัดมาอย่างนี้นะครับมันก็จะมาลงอย่างนี้นะครับ ครับ นี่ครับน่าจะ ตรงประเด็นอยู่นะครับหรือ เรางัดมาจากฝั่งนู้นเนาะปุ๊บมามันก็จะมาลงล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ดูแบบมาในพวก Google นะครับเดี๋ยวจะทำเส้นแรกให้มันได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเส้นที่สองนะครับโอ้ยหาเหล็กอันนี้เศษเหล็กนะครับ แต่เหล็กใส่ปลายนะครับเหล็กใส่ปลายตรงนี้ยังหามันมีแต่แผ่นบางๆเดี๋ยวเราต้องหาแผ่นหนาๆสักหน่อยนะครับ เพื่อกันที่ มันจะ อ่อนนะครับนี่ครับ ก็ น่าจะทำไม่ยากนะครับน่าจะทำได้นะครับเพราะว่า เขาไปดาวอังคารนะครับยังง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราทำแบบนี้คิดว่าทำได้นะครับ แต่คือหาเศษเหล็กตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับ ได้เหล็กตรงที่ นี่ยาวๆยิ่งดีนะครับ มีกำลังงัดนะครับ คงจะทำได้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ คือคลิปนี้ผมเอามาไตเติ้ลให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมจะทำแบบนี้นะครับ แบบงัดยางนะครับ นี่เหล็กงัดยางครับ นี่เหล็กงัดยาง ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยว จะมาเปิดเผยความลับนะครับ คลิปสุดท้าย อันนี้คลิปไตเติ้ลก่อนนะครับ คือว่าผมจะมาบอกว่าผมตัดเหล็กงอมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ผมจะงุบงิบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ